คุณแนทค่ะยินดีด้วยนะคะ
คุณแนทยินดีด้วยกับคอลเลกชัน
ขอบคุณค่ะ
ล่าสุดมองกลางไปเลยค่ะมองกลาง
ขอบคุณมากพี่แจ๊อ๋อโอเค
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็คือได้มา
มองกลางเลย
collab กัน
ใช
ใช่
่
ก็รู้จักกันมานานค่ะ แล้วก็เหมือนแบบใส่เสื้อผ้าเขามานานมากๆ แล้วก็แบบชอบอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งแบบเขาก็ชวนมาทำ collab อะไรเงี้ย มาแบบร่วมออกแบบอะไรเงี้ย
ค่ะคอลเลคชันนี้มันมันว้าววิวเนาะ
มันก็ต้องเป็น Ladiiprang อยู่แล้วป่ะ
เอา เป็นเขาต้องโป๊ะ
เขาก็ตั้งใจนะเขาก็ตั้งใจบอกว่าหากันตรงกลางได้ไหม
เอออ่ะชื่อคอลเลคชันว่า
ระหว่างระหว่าง My Only Sunshine กับ Ladiiprang เจอกันตรงกลาง ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็วางขายแล้ว แต่บางบางชิ้นก็ผลิตไม่ทันจริงๆ ก็เป็น pre-order ไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ feedback ดีมากแล้วก็
อยาก
เออ
หลายตัวก็หมดแล้ว
อุ้ย
แล้วก็ pre-order สามสิบวัน
โอ
ก็วัน้นี้ก็ต้องรีบจับจองกันได้นะคะ
แสดงว่ากระแสตอบรับดีมาก
ดีมาก
อยากให้อธิบายแบบคอนเซ็ปต์
อ่าคอนเซ็ปต์
ที่มาที่ไปของคอนเซ็ปต์ฮะ
ก็จริงๆ คอนเซ็ปต์ก็มาจากตัวเขาเลย คือพี่ปางอ่ะเป็นคนมีความเท่ แล้วก็มีความเซ็กซี่ แล้วเขาก็หวานนิดๆ เราก็เลย เราก็เลยแบบหา balance ระหว่างแบรนด์เราที่จริงๆแบรนด์เราก็มีความเป็นเซ็กซี่กับหวานอยู่แล้ว แต่ก็เพิ่มความเป็นเปรี้ยวแล้วก็เท่ของเขาเพิ่มขึ้นมาในคอลเลคชันนี้ ซึ่งเราก็เลยคิดชื่อกันว่าเป็นคอลเลคชันชื่อ
อ่า
Country Club ค่ะ
อ๋อค่ะระระหว่างที่แนทพูดอยากให้แบบว่าเลดี้ปังทำท่าประกอบไปด้วย
เอา
เท่เซ็กซี่อะไรเมื่อสักค
อ่า
ของ
รู่อะเออ
อ๋อใช่
เขาอะเห็นไหมต้องแหวกทุกจุด
อ่า
มันก็จะมีความอ่า
อยู่แล้ว
เออ
แบบนิดนึง
เออเราโพสต์นางแบบหน่อยเออ
เว้าหลัง
เออ
เออ แต่ก็ยังติดหวานแบบมีลูกมงลูกไม้นิดนึง
เออดีใจไหมคะกระแสตอบรับมันดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมาก แล้วก็จริงๆดีใจที่ได้ทำงานกับเขาด้วย เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่เขาพูด แล้วก็แบบบางก็ให้ความร่วมมือดีมากๆ ก็ขอบคุณเขาเอ้ยจริงๆแบบทำงานกับเขาสนุก
เต็มที่ไง
สนุกมาก สนุกมาก แล้วก็แบบเหมือนทำงานกับเขาแล้วก็รักเขามากขึ้น
อ๋อ
ก็ต้องขอบคุณปางมากๆ
ค่ะปางแบบปางล่ะ
ดีใจค่ะ จริงๆแบบเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วเนอะแล้วแบบวันหนึ่งพอได้มาทำอะไรกับเหมือนเหมือนได้คุยกับเพื่อนอะเพราะว่าเราเพื่อนก็จะเข้าใจเราว่าเราเป็นแบบไหนโดยที่แบบเขาอยากให้มันออกมาเป็นปรางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรางก็ลุ้นว่าเออจะมีใครอยากแต่งตัวเหมือนเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็ตบตีกันอยู่ว่าแบบมันโป๊ไปไหมเราแบบเอ้ยคนใส่ไม่ได้หรอกอะไรอย่าง
เออเออมันยังไงนะ
ใช
เงี้ยเราบอกว่าใส่ได้ใส่ได้เรายังใส่เลยนึกออกไหม
่ แล้วเป็นคอลเลคชันที่ถ่ายรูปเหนื่อยมาก เพราะว่าวันนั้นเราไปถ่ายกันนนทบุรี
เออ
คุณแม่สิบเจ็ดสิบแปดชุดอะ
เออ แล้วเป็นคอลเลกชันที่มีแบบแบบเสื้อผ้าเยอะมากๆเพราะเราแบบตัดใจไม่ลงนึกออกไหมดีไซน์มาแล้วเราก็แบบอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนมาก ใช่ แล้วก็ต้องทำวิดีโอและภาพนิ่ง
อ่า
แล้วตอนนั้นก็ท้องอยู่สี่ห้าเดือน
อ๋อแล้วก็
ท้องแล้วใช่
แล้วก็ แล้ววันนั้นเรา
โยเลย
แล้ววันนั้นก็ดูดูดูโทรศัพท์
เออ
โอ้ยเดินไปหมื่นกว่าก้าว
โอ้โห
จริงเหรอ
หมอก็บอกว่าเฮ้ยคุณแม่
เกินแล้วนะ
อ๋อ
คุณแม่ใจเย็นๆนะหมื่นสี่ไม่ได้
เออ เออ
<laughs> ท้องอยู่
เออ
แล้วโอเคก็สู้สุดใจอ่ะ สนุกดี
แต่ก็เป็นคอลเลกชันนี้ที่ออกมาสมบูรณ์
ใช
ใช่
แบบมาก
่
ก็ออกมาสมบูรณ์
อ่ะปรางฝากหน่อยค่ะในฐานะเป็นแบบ
ค่ะ
ก็ฝากคอลเลกชันะคะเป็นการ
collab
collab ของ My My Only Sunshine กับ Ladiiprang นะคะ ก็ตั้งใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในทุกๆ detail ทุกคนจะชอบในความเป็นปราง แล้วก็ทุกๆ สิ่งที่ผสมผสานคือ My Only Sunshine เขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาผสมกับความเป็นปราง
ค่ะ
หวังว่าจะชอบ แล้วก็ซื้อกันได้แล้วค่ะวันนี้ ส่วนอันไหนที่ยังต้อง pre-order ก็ฝากใจเย็นรอกันหน่อยค่ะ รับรองได้ใส่ได้สวยกันทุกคนแน่นอน
ค่ะซื้อหาที่ไหนคะบอกหน่อย
ซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ Central World นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ แล้วก็ดูได้ในออนไลน์ค่ะ
อ่า
เออ
แล้วก็มีที่ศรีราชาด้วย ตอนนี้มีหลายสาขาเลยดูใน ไอ จี My Only Sunshine ได้เลยค่ะ
เนอ
เออ
โอเค
เย้ขอบคุณค่
เย้ขอบคุณ
ขอบคุณน้องปางค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ